ขึ้นได้อีกแล้วนะไอ้ข้างบนนั้นนะเอาไว้ดูดิ มันรูเยอะจังวะ ไม่มีใครโดนขังไว้ในนี้เหรออะไรอะ เป็นคนแรกที่สำนึกผิดเกี่ยวกับ Apology Penance by Corruption Absolute Deny แล้วก็เราก็กำลังไป ปลดผนึกไอ้คนนี้ขึ้นมา สู้เหรออันนี้คือสู้เหรอแน่แน่เลยวะ แย่ละ สู้แน่นอนนี้ใครเห็นก็ว่าสู้เรื่องนะ มันเกิดที่ไหนวะผมนั่งแล้วใช่ไหมตรงนั้นนะ คนออกผมที ว่าผมว่าจะนั่งแล้วแหละ อ้าวเข้าไปข้างในเป็นทางเข้าเฉย What the fuck มันมีเสียง Half Sworn Distant Land เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เหมือนเดิมนะอันนั้นบอกว่าลูกสาวจากแดนไกลแต่อันนี้ เปลี่ยนคำพูดนะเป็นแบบว่าเราเป็นลูกครึ่งแทนฉันอยู่ที่กรงนี้รอคอยมานานแสนนาน เฮ้ยได้พลังใหม่จริง ได้พลังอะไรอ่ะ เดี๋ยวมัน first sinner บาปแรก เดี๋ยวบาปจริงบาปจริง เป็นแมงมุมเหมือนกันนี่ เฮ้ย ตายตายตายแน่ถ้ายังไม่ได้ฮิว ขอตีทีนึงดิ โอเคได้ฮิวแล้ว เชี่ย อุ้ย what the fuck เท่ว่ะบอส ตายไปหนึ่ง เฮ้ยเอาเดินไปชนตายเอง เชี่ยบอสเท่จัด เอาเกิดหน้านี้เลย พลาดว่ะคือท่ามันหลบง่ายมากเลยนะแต่มัน แค่โดนนะดิ พูดว่าง่ายมากแต่โดนนะดิตอนเนี้ย ประเด็นนะ หนึ่ง โอเค เฮ้ยเชี่ยผมกระโดดเข้าไป หิวแป๊บหิวแป๊บ ล้ม ล้มยัง ไม่สตันเลยเว้ย คือเขาเก่งมากคนนี้ แล้วมันเป็นโอ้โหหน้ากากมันเท่ด้วยนะคือสรุปมันคือหน้ากากใช่ไหมไอ้ตรงที่มัน ที่เราไม่ปล่อยช่องว่างไว้เลยว่ะโคตรเท่ รัวจัด อุ้ยเชี่ยเกือบหลบได้แล้วเมื่อกี้แบบรู้แล้วรู้ว่าเป็นงั้นอยู่ก่อน ตีทีละ3เลยเหรอมันหนึ่งเพิ่งสังเกต เฮ้ย2นี่หว่ามันหนึ่ง อยู่แป๊บ เฮ้ยอย่าเพิ่งฮิวเชี่ยตีไม่ทัน โอเค โอ้โหใช้ท่าต่อด้วยนะ แย่เลยเมื่อกี้แล้วปล่อยให้ฮิว เฮ้ยแย่ละ แย่ละ ฮิวก่อนฮิวก่อนใจเย็น โอเคน่าจะเฟส2 มวยไทยเฟส2ยัง โอ้ยยังแล้วผมไม่น่าฮิวเลยดิอันหนึ่งนะ โอ้ยแย่ โอเคฮิวก่อนฮิวก่อนด่วนๆด่วนๆเลยด่วนๆเลย เฮีย จะจัด โอ้ยเดี๋ยวท่ารัวจะ ท่าเหมือนเดิม ฮิวแป๊บ ฮิวแป๊บทำไรทำไรพี่ชายไม่ให้ฮิว เฮ้ย ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ เฮ้ยทำไม ปลาพิษผมหมดแล้วผมใช้ไปครบแล้วเหรอวะผมใช้ไปไม่กี่ครั้งเองนี่ เฮ้ย แย่ แย่วันหนึ่ง แย่แต่ฮิวแย่แต่ฮิว โอ้ยแย่โอ้ยแย่ ฮิวก่อน โอ้โห แย่สุดๆเมื่อกี้ เฮ้ย ล้ม ฮิวแป๊บฮิวแป๊บ ฮิวแป๊บ อย่าฮิวอ่ะไม่ฮิวผมฮิวได้คนเดียว ผมฮิวได้คนเดียว เฮ้ยกดผิด แย่ ฮิวก่อน โอเค ชิวชิวชิวหมดหมดจริงหมดจริงรอบนี้หมดจริงปะ หมดจริงมาว่ะ First Sinner ได้อะไรอ่ะหรือมีเฟส3เหรอ ไม่น่ามีเฟส3อ๋อพิสูจน์ตัวตนว่าเชี่ยได้พลังใหม่ ได้อะไรอ่ะคิว เวฟ ท่าอะไรไม่รู้ Wave Rune Bracing Skills อะไรอ่ะ เชี่ยได้ท่าใหม่ว่ะ What นะ เฮ้ย